โลโก้จะมาอยู่มุมๆตรงนี้เพิ่มความชิค ใครที่ชอบกระเป๋าสไตล์มินิมอลรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์แหละนะคะ ทีนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นช่องที่เป็นกระดุม magnet แบบนี้ค่ะพี่ๆ เปิดมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะใส่อันนี้ไอ้ใส่เป็นตลับแป้งยาวเอาไว้เลยนะคะ หรือพี่ๆมีของที่เราหยิบใช้หยิบเข้าหยิบออกบ่อยๆนะคะ ใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เป็นแบบช่องที่ค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ปิดง่ายด้วยความที่เป็นกระดุมแป๊กอะค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ให้ดูด้านข้างนิดนึงนะคะ เขาจะทำเป็นช่องที่เป็นซิปแบบนี้หนึ่งก็คือมันยังดูแพงนะคะ ดูคลาสสิกมากๆ ทีนี้พอเปิดมาปุ๊บนะคะ ช่องเนี่ยใหญ่ประมาณนึงเลย ดังนั้นเนี่ยมันจะสามารถใส่ของใหญ่นิดนึงได้ อย่างอันนี้ไอจะใส่เป็น power bank นะคะ ที่ชาร์จไร้สายนะคะ ก็คือดูสิคะใส่เข้าไปยังเหลือพื้นที่ด้วยนะคะ พับครึ่งแล้วก็ใส่เอาไว้ด้านข้าง spare เอาไว้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน จะมีแบบนี้สองฝั่งเลยนะคะ นี่เนาะนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ไอ้ใส่เป็นทิชชู่เปียกเอาไว้ นะคะเอามาดูช่องกันนะคะ แต่ก่อนไปช่องขออนุญาตรีวิวเป็นตัวสายก่อนนะคะ สายตัวนี้นะคะพี่ๆ นุ่มบ่าสบายไหล่แน่นอน เพราะว่าเราบุฟองน้ำเนี่ยหนานุ่มเลยนะคะ ตัวนี้เนาะไอให้ดูนะคะ คือสายเนี่ยมันจะไม่รั้งนะคะ บริเวณที่เราสะพายแบบนี้เนาะ เวลามันขึ้นไหล่เนี่ยมันจะ support แล้วก็ช่วยเราในการกระจายน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ในใบนี้เนี่ยเขาจะมีสายแถมมาให้ทั้งหมด 2 อัน สามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเอาออกได้ สมมุตินะคะ เราสะพายแบบนี้ในวันที่เราไปทำงาน ใช่ไหมคะ หรือว่าวันที่เราต้องไปออกงานด้วย เราต้องการความดูแพงดูแบบว่าดูเป็นผู้หญิงคล่องตัวสวยๆ แล้วก็หรูหราดูมีพลังนะคะ แต่ในบางวันเนี่ยเราอยากให้กระเป๋ามันอยู่บนตัวเรา โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะคะ ไอก็จะแนะนำว่าในรุ่นนี้เขาจะมีสายแถมมาให้ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นสาย cross body hybrid ค่ะพี่ๆ บริเวณข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นเชือกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ก็คือเป็นเชือกแบบนี้นะคะ แล้วด้านบนเนี่ยก็จะบุฟองน้ำหนานุ่มเช่นกันนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาสะพายได้ เดี๋ยวจะมีสีอื่นเดี๋ยวไอเอามาสะพายให้ดู ทีนี้ให้ดูด้านในก่อนละกันนะคะพี่ๆ บริเวณช่องหลักของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นซิปนะคะ จะเป็นซิปแบบนี้ แล้วพอเราเปิดมาปุ๊บนะคะ นี่เลยนะคะ ช่องด้านในคืออลังการมาก รุ่นนี้นะคะเขามีช่องจัดเก็บทั้งหมดเนี่ย 18 ช่องนะคะ พี่ๆเคยเห็นกระเป๋ายี่ห้อไหนที่ทำช่องเยอะขนาดนี้ไหม ส่วนใหญ่น้องไอไม่เคยเจอนะคะ ไอเคยเจอมากสุดเนี่ยก็คือฝั่งหนึ่งอ่ะมีช่องซิป อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีช่องเป็นช่องโล่งๆเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่าบางทีของมันก็จะระเกะระกะตรงกลางนะคะ แต่รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยตอบโจทย์ เพราะว่าด้านฝั่งนี้นะคะเขาจะเป็นช่องซิป safety แบบนี้นะคะ ในซิป safety ใส่อะไรได้บ้าง ส่วนตัวไอจะใส่พวกเอกสารสำคัญหรือบางทีเนี่ยนะคะ ก็ใส่โทรศัพท์มือถือไปเลยนะคะ อันนี้คือรุ่น Pro Max นะคะ ก็สามารถที่จะใส่เอาไว้ในช่อง Safety บริเวณตรงนี้ได้ หรือพี่ๆบางคนอาจจะใช้มันในการใส่สมุดบัญชีธนาคาร ใส่พาสปอร์ต หรือใส่อะไรจิวเวลรี่ก็ได้นะคะ ที่เราต้องการความปลอดภัย เพราะว่าพอมี Zip Safety ปุ๊บเนี่ย พอมันปิดสนิทแบบนี้เนี่ยมันก็ดูปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และล่างของ Zip Safety เนี่ยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีการ double layer ข้างล่างเลย โดยการทำเป็นช่อง ที่เป็นช่องเขาเรียกว่า cosmetic ให้เราเลยนะคะ โดยแบ่งพอชั่นเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ครึ่งอันนะคะ ใหญ่ ๆ เลยตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นช่องอเนกประสงค์ใหญ่ ๆ ที่ใหญ่ขนาดว่าเราสามารถที่จะใส่ตลับแป้งอันเบอร์เรอร์แบบนี้นะคะ ใส่ไปได้เลยแบบแนวนอนอย่างนี้นะคะ แปลว่าถ้าพี่ๆเรามีของใช้เป็นยาเป็นอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆตัวนี้สามารถใส่ได้นะคะ หรือมีอย่างอื่นก็ใส่ได้ แล้วก็ฝั่งลิปสติกทำมาให้ถึง 3 ช่อง และอันนี้ลิปสติกที่เราคัดมานะคะ เป็นลิปสติกอ้วนๆเลยใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้ บางคนบอกว่าน้องไอคะพี่ไม่ได้มีลิปสติกถึง 3 แท่ง ตรงนี้ใส่อะไรดี ไอเดียของน้องไอน้องไอชอบใส่เป็นน้ำหอมพกพานะคะ น้องไอชอบใส่เป็นยาดม แล้วก็จะเป็น mouth spray นะคะ ตัวนี้เป็นที่ไอใช้เนาะ กับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะพี่ๆ อีกฝั่งหนึ่งเราจะทำเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะทำออกมามีช่องเสียบปากกาให้ 1 ด้าม เอาไว้เซ็นเช็คนะคะ เอาไว้เซ็นเอกสารได้ แล้วก็มีสายคล้องกุญแจให้ ไม่ต้องกลัวว่าในวันที่แบบเฮ้ยเรารีบๆเข้าบ้านรีบเข้าห้องใช่ไหมคะ หากุญแจไม่เจออันนี้เนี่ยคือตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แล้วเราก็ปิดซิปเนาะ ทีนี้ให้ดูช่องด้านหลังค่ะ นี่เลยนะคะเขามีอีกช่องหนึ่งเนาะ เรียกว่ามีช่องใช้สอยรอบตัว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้คำว่าเป็น mini wallet มาให้แล้วนะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์แล้วก็ได้ เพราะว่าเขาจะมีช่องเสียบบัตรมาให้เราทั้งหมดเนี่ยถึง 4 ช่องด้วยกัน ก็คือใส่บัตรได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยนะคะ รุ่นนี้เยอะไหมคะ เยอะมากไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์แล้ว แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันยังเหลือพื้นที่เยอะมากที่เราสามารถที่จะใส่เงินใส่ธนบัตรไปเลยนะคะ ก็คือแทนกระเป๋าสตางค์แล้วเวลามันอยู่ใกล้ชิดตัวเราแบบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกเลย 18 ช่องการจัดเก็บ ผ้า deluxe ไนลอนกันน้ำ 80%เลยตรงนี้เพิ่มความน่าเชื่อถือเพิ่มความภูมิฐานให้เรานะคะ เดี๋ยวบอกราคาเลยละกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเปิดตัวนะคะ 2,990 บาทนะคะ ส่งฟรี VIP ก็มีลดเพิ่มด้วยนะ โปรโมชั่นของเราเนี่ยปังมาก ๆ ถ้าเกิดพี่ ๆ เป็นลูกค้าเก่า แต่ว่าพี่ ๆ ไม่ใช่ VIP นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะลด 10%ให้สำหรับลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อในรุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวมีการเอากราฟิกขึ้นให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะพี่ๆนะคะ ก็ลูกค้าเก่าลด 10%ลูกค้า VIP นะคะ ลดทันที 12%นะคะ ตอนนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆ ตอนนี้ค่ะฮาดาราเรามีช่องทางการสั่งซื้อใหม่แล้วนะคะ ก็คือเว็บไซต์ของฮาดารานั่นเอง ถ้าพี่ๆ ไปช้อปปิ้งเองในเว็บของฮาดารานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะลดทันที 15%ทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้ เขาเรียกว่าฮาดารารักลูกค้าหมดใจ